ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบรายการ Dead in Gamer กับผมเดดยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Vortex กันด้วยนะครับสำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวตัวของ Sasuke ร่าง Wandering Ninja นะผมทำการ re-kit ครั้งที่ 4 นะผมเป็นการ re-kit ต่อสู้กับโมโมชิกิอีกเช่นเคย แต่ว่าครั้งนี้ในของตัวของรูปแบบ ulti ก็เป็นการสู้กับโมโมชิกิจริงๆเนาะเพราะว่า ulti ครั้งที่ 3 ที่ผ่านมาตัวนี้ของเกะมันสู้กับ อุราชิกิแทนนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้เป็นสู้กับโมชิกินะครับผมสำหรับตัวของ ulti ก็เดาถูกนะอะชงเชงชงเชงกันไปนะครับสำหรับตัวของ ulti Sasuke ถามว่าตัวของเกะรอบนี้ดีแค่ไหนผมบอกได้เลยว่า skill ดีมากถูกใจมาก แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวของ Sasuke ที่ re-kit skill มาดีที่สุดในบรรดาการ re-kit ทั้งหมดของ Sasuke แล้วนะครับผมจะเป็นยังไงลองไปรับชมกันดู ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาก็ต้องขอบอกก่อนว่า Sasuke เองก็มี buff effect มาใหม่เหมือนกันเหมือนกับโบรุโตะโมโมชิกิและก็รุ่น7นะครับผมเป็น buff ประจำตัวละครสำหรับ buff effect ใหม่ของ Sasuke มีชื่อว่า Shinobi Assist from the Shadow นะครับผมการช่วยเหลือจากเงามืด ไม่รู้แปลถูกแปลผิดหรือว่าอ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วยกันนะครับผมโอเค ก็ตัว buff นี้ก็เป็นการทวีคูณ damage นะผมโดยที่ทำให้ skill Sasuke แรงขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีการมีเงื่อนไขนะผมก็คือถ้าเกิด Sasuke skill แรงอยู่ที่ 1,000 นะผมได้รับ buff ATK เพิ่มเป็น 1,500 Sasuke กด skill buff ตัวของ Shadow ตัวนี้นะผมทำให้เกะเนี่ยจาก ATK 1,500 กลายเป็น 3,000 เป็นการทวีคูณ damage ให้กับตัว skill โดยตรงโดยที่ไม่ต้องทำเงื่อนไขการติดใบติดช็อตหรือติด slow ให้กับศัตรูก็คือ skill เกะจะแรงขึ้นเลยถ้าเกิดมี buff อยู่นี้ในตัวนะครับผมโอเค ลองไปรับฟังกันเลยว่า Sasuke นั้นสามารถทำอะไรได้นะครับ และในส่วนสุดท้ายครับผมที่ผมไม่ได้พูดในส่วนของตัวนารุโตะและก็ Sasuke นะครับผมสำหรับนารุโตะและ Sasuke มีเอฟเฟกต์พิเศษครับผมในการทะลุตัวของเกราะไม่พอครับผมนารุโตะและก็ Sasuke ทั้งคู่นะครับผมย้ำว่า ulti ของโตะกับเกะทั้งคู่ สามารถที่จะลบล้าง buff ตายเกิดออกไปได้เมื่อคุณ ulti ใส่ เช่นถ้าเกิดดันโซนะครับผมอยู่ในยันตายเกิดนะแล้วก็ทำการ ออกมาจากยานปุ๊บเนี่ยคุณกด ulti ใส่ยันตายเกิดนะครับผมมันจะไม่ทำงานเท่ากับว่าตัวละครตัวนั้นจะตายเลยทันทีโดยที่ไม่มีการตายเกิดต่อให้จะเป็น buff จากยัน หรือจะเป็นในส่วนของตัวละครบ้านใน หรือว่าตัวละครบ้านต่างๆนานาเวลามันมี buff ตายเกิดเป็นออร่าสีเขียวอยู่กับตัวละครนะครับผมถ้าเกิดนารุโตะและก็ Sasuke ทำการกด ulti ใส่นะครับผม buff ตายเกิดจะไม่มีผลเท่ากับว่าตัวของตัวละครตัวนั้นจะตายทันทีโดยที่ไม่มีการ reverse เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้โตะกับเกะเทพกว่าตัวของโบรุโตะและโมโมชิกินะครับ เริ่มกันที่ ulti นะครับสำหรับตัวของ ulti อชงเชงชงเชงตัวนี้นะผมต้องขอบอกว่าใครเห็นก็ว่าตายผมเอ้ยไม่ใช่ครับผมใครเห็นก็ว่าชิซุยเอ้ยใครเห็นก็ว่าอิทาจิเออถูกแล้ว มันคือ ulti ของชิซุย อิทาจิร่างเอ็นบุนั่นเองนะผมสำหรับตัวของ ulti นี้ก็คือเอาก๊อปตรงฉบับมาเลย แค่เปลี่ยนจากอิทาจิกับชิซุยกลายเป็นนารุโตะกับ Sasuke เองตำแหน่งการ warp การพุ่งนั้นตรงกันกับฉบับของอิทาจิเอ็นบุโดยตรงทุกอย่างเลยนะผมนะเรียกได้ว่าสิ้นคิดโคตรๆนะผมนึกว่าจะดีกว่านี้ แต่ว่าก็ถือว่ารับได้อยู่ที่มันยังตรงกับฉบับที่ตัวของอนิเมะละกันนะครับผม ulti ชงเชงชงเชงตัวนี้นะผมสร้างความเสียหายแบบไม่สน effect buff นะผมหมายความว่ายังไง ตัวของเกะนะครับผมหากทำการกด ulti ใส่ศัตรูนะศัตรูมี buff เอฟเฟกต้านธาตุ EX นะครับผมที่มันตรงกับสีของ ulti เกะหรือมี buff เกราะหรือมี buff เอฟเฟกใดๆก็ตามนะครับผมที่มันสามารถทำให้ ulti เนี่ยโดนรับ damage แล้วเบาลงได้ซาสึเกะครับ buff เอฟเฟกเหล่านั้นจะไม่มีผลกับ ulti เกะสมมุติว่าเกะเนี่ยกด ulti 1 ล้านนะครับผมทำ damage ศัตรูเนี่ยถ้าเกิดศัตรูมีเอฟเฟกที่สามารถลด damage ให้เกะเหลือแค่ 500,000 ได้เกะครับผมเอฟเฟก ulti คือไม่สน buff เอฟเฟกหมายความว่าคือไอตัวของ buff เกราะของศัตรูเนี่ยจะไม่มีผลซาสึเกะก็จะทำ damage 1 ล้านเต็มๆใส่ศัตรูอยู่เหมือนเดิมโดยที่ buff เกราะไม่มีผลเท่านั้นนะครับผมโอเค เมื่อทำการกดใช้งานนะครับผมก็จะได้ buff ตัวของการติดใบนะผมการติดช็อตเนาะได้รับ buff defense แล้วก็ critical เพิ่มขึ้นนะผมเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะผมเพิ่มต้านท่าสาย normal length release annihilation manipulate แล้วก็ impact ก็คือต้านทุกสี ได้รับ buff อมตะเมื่อกดใช้งาน ulti นะครับผม แล้วก็ได้รับ buff เอฟเฟกใหม่ผม Shinobi Assist from the Shadow นะครับผมสำหรับ buff ตัวของนี้ก็คือทำการทวีคูณอย่างที่ผมได้อธิบายไปช่วงต้นคลิปนะครับผม เมื่อคุณอัพ ulti ซาสึเกะเป็นเลเวลที่8ผมนะ เพิ่มอัตราการหลบหลีกแล้วก็ buff อมตะให้กับซาสึเกะเพิ่มขึ้นนะครับผม EX Effect ครับ เมื่อคุณทำการเก็บเกจสีแดงของ ulti เต็มและกดใช้งานนะครับผมหนึ่งคือซาสึเกะมี buff reverse ครับ ได้รับ buff ตายเกิดนะครับผมแล้วก็ตัวของ cooldown ulti ซาสึเกะลดลง 50%เหมือนกับนารุโตะแล้วก็ตัวของเดดาระหรือตัวละครต่างๆพระแม่คางูยะนะครับผมหากซาสึเกะ ulti cooldown นะครับผมเวลที่ 1 อยู่ที่ 66 วินาที เกจสีแดงเต็มทำการกดใช้งานผม cooldown จะเหลืออยู่ที่ 33 วินะครับผมและถ้าเกิดคุณทำการกดใช้งาน ulti ครั้งต่อไปโดยที่เกจสีแดงไม่เต็ม cooldown ulti จาก 33 จะกลับมาที่ 66 เหมือนเดิมนะครับผมหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณ ulti เลเวลที่ 15 นะครับผมก็จะยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมก็คือ cooldown ulti จาก 19 วิก็จะเหลือเพียงแค่ 9.5 วินาที และนี่คือสิ่งที่ซาสึเกะมันดีตรงที่มันกด ulti ได้รัวนะครับผมแต่ว่าความโหดของเกะไม่ได้อยู่ที่ ulti ครับรอบนี้คือต้องบอกเลยว่าความโหดของเกะอยู่ที่ตัวของ skill ล้วนๆเลยครับผม ต่อกันด้วยตัวของ skill Limit Break นะครับผมสำหรับ skill Limit Break ของซาสึเกะนะครับผมเมื่อคุณทำการกดใช้งานจะติดสถานะช็อตนะครับผมทำการล้าง buff อีกฝ่ายนะครับผมลด cooldown skill ลง 2 วินาทีในเลเวลที่ 1 นะครับผมและ buff อมตะขณะกดใช้งานนะครับผมทำการได้รับ buff กันสถานะนะครับผมเป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างมากกับซาสึเกะนะครับผมร่าง Wandering Ninja ที่มี buff กันสถานะกับเขาแล้วนะครับผมน่าแปลกใจที่ร่าง EMS นะครับผมเป็นร่างที่ต้องเรียกได้ว่าด้อยกว่าร่างพ่อแต่กลับมีกันสถานะก่อนร่างพ่ออีกนะครับผม น่าสงสารนะครับผม skill นี้เมื่อทำการกดใช้งานจะได้ทำการ recover CP ให้กับตัวละครนะครับผมได้รับ buff ชิโนบินะครับผมทำการทวีคูณ damage เนาะตรวจกับดักนะครับผมก็คือทำการแสดงตำแหน่งกับดักรอบๆตัวของ skill ที่ทำการพุ่งไปนะครับผมเมื่อคุณอัพ skill เป็นเลเวล8นะผมจะเปลี่ยนจากการลด cooldown skill 2 วินาทีกลายเป็น 50%แทนก็คือ cooldown ลดลงครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับผม แล้วก็ทำการได้รับ buff กันสถานะเพิ่มขึ้นทำการ recover CP เพิ่มขึ้น ได้รับ buff ต้านทาน EX นะครับผมก็คือต้านทานสายเล้ง Delete Annihilation Manipulate แล้วก็ Impact EX นะครับผมทุกสีของ EX นั่นเองนะครับผมทำการ Limit Break ครับผม Limit Break บวก1ทำการลดอมตะศัตรูลง 3 วินาทีนะครับผม Limit Break บวก2ทำการลดอมตะศัตรูลง 5 วินาทีนะครับผมแล้วก็ Limit Break บวก3ครับทำการเพิ่มระยะเวลาต้านทาน EX ต่างๆนานาที่ผมได้อธิบายไปในเลเวลที่ 8 นะครับผมก็คือทุกสีเลย แล้วก็เพิ่มเติมครับผมทำ damage เพิ่มเติมกับตัวละครสายสีเหลืองเพิ่ม 20%นะครับผมนี่ก็คือเอฟเฟกของตัว buff skill นี้นะครับผม skill สุดท้าย skill 4ดาวนะครับผมเป็น skill ที่ผมโปรดปรานที่สุดสำหรับ Sasuke ร่างนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมหรือก็เรียกได้ว่า skill นี้โปรดปรานที่สุดใน Sasuke ทุกร่างเลยเพราะว่าเป็นตัวละครตัวแรกของ Sasuke ที่เอาชิบาคุเทนเซมาทำเป็น skill ธรรมดานะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบชิบาคุเทนเซมากๆนะครับผม skill นี้นะผมก็จะเหมือนกับตัวของ ulti เพนที่ทำการ re-kit ใน2ตัว ulti อันที่2นะครับผมที่จะทำการกดใช้งานนะผมสร้างอุกกาบาตขึ้นมาดูศัตรูไปรวมกันที่จุดๆเดียวนะครับผมแล้วก็ทิ้งอุกกาบาตลงมาเนาะ skill นี้หากคุณใช้ให้ตัว Sasuke เป็นตัวละครกันบ้านนะผมจะทำการลด CP ศัตรูตัวละครที่โดนตัวของ skill นี้นะครับผมทำการติดสถานะใบ้ทำการลดเกราะศัตรูเพิ่ม ATK เพิ่ม buff อมตะทำการ Recover HP ได้รับ buff ชิโนบิพิเศษนะผมทำการทวีคูณ damage ทำการปลดกับดักรอบๆจุดที่ทำการทิ้งอุกกาบาตลงมารวมถึงจุดที่ทำการดูดด้วยนะครับผมเมื่อคุณอัพเป็นเลเวล6 skill การตีปกติจะแรงขึ้นของเกะนะครับผมเมื่อคุณทำการอัพ skill ตัวนี้นะผมเป็นเลเวล8ทำการ Recover HP เพิ่มขึ้น ได้รับ buff วิ่งไวทำการตีปกติแรงขึ้น แล้วก็ไม่โดนตัด buff นะผมซึ่งก็คือจะเหมือนกับโบรุโตะเมื่อคุณทำการกดใช้งาน skill นี้ชั่วขณะหนึ่งที่คุณมี buff effect อยู่นะครับผมคุณจะไม่โดนตัด buff หรือโดนล้าง buff ออกจากตัวของ Sasuke นะครับผมนี่ก็คือสิ่งที่ดีมากสำหรับตัวของเกะร่างนี้นะครับผม จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวตัวของ Sasuke ร่าง Wandering Ninja นะครับผมมีแค่ 3 skill แต่ความเทพมากกว่าตัวที่มี 4 skill ด้วยซ้ำนะครับผมก็สำหรับ Sasuke ร่างนี้นะครับผมเอาจริงๆนะข้อเสียของเกะมีอย่างเดียวคือตัวของ ulti นะครับผมมี buff ตายเกิดแต่ทำ damage area ค่อนข้างจะสั้นไปหน่อยนะครับผมแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีทะลุ iframe นะเพราะว่า 1 คือไม่ทำ damage full area ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าเกะเนี่ยถ้าเกิดเก็บเกรดแดงเต็มเนี่ยจะทำ damage full area หรือเปล่านะครับผมถ้าเกิด full area ตัว ulti เกะก็จะดีอย่างมากในการระเบิดดอกสุดท้ายนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ก็คงจะอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับผม สำหรับตัวเกตนะครับผมเอาให้พูดตรงๆเลยนะสำหรับเรื่องของ skill ธรรมดาย้ำว่า skill ธรรมดาทั้งหมดนะผมรวมกันแล้วแค่2 skill อันใหม่ที่มานะครับผมดีกว่าโบรุโตะที่มาใหม่ทั้ง3 skill ด้วยซ้ำครับผม1ครับ โบรุโตะนะผมมีการทำให้ skill ตัวเองเนี่ยไม่โดนตัด buff นะผม2มีการรวบศัตรูได้นะครับผมแล้วก็ทำการลดอมตะ5วินาทีซึ่งถ้าเกิดเอา skill ของโบรุโตะทั้ง3อันนะครับผมนะมาเทียบกับเกะแค่2อันที่ re-kit แล้วอันนี้ผมไม่ได้อวยและไม่ได้พูดเอาเข้าข้างเกะนะแต่เกะทำได้ดีกว่า1ครับผม skill ดูดปลดกับดักได้กว้างกว่าครับผม2คือระยะดีกว่าครับ3คือดูดได้ดีกว่านะครับผมนี่คือสิ่งที่ เกะมันทำได้ ซึ่งมันเหมือนกับโบรูโตะซึ่งโบรูโตะมันดูดแล้วลดเกราะเกะก็ทำได้ครับผมคือดูดและลดเกราะดูดกว้างกว่าไกลกว่าด้วย แล้วก็มีติดสถานะด้วยต่างๆนานานะครับผมอย่างคือเกะกับโบก็ไม่โดนตัด buff ทั้งคู่ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยสิ่งที่โบรูโตะมีดีกว่าเกะก็เพียงแค่การ ulti เข้าบ้านในได้นะครับผมซึ่งสิ่งที่โบรูโตะมีข้อเสียกว่านั้นอีกก็คือโบรูโตะไม่มีเอฟเฟกต์แอนิเมชันอมตะใช่ไหมครับผมซึ่งตัวของเกะอาจจะมีตัวของ skill ซูโนโอที่เอามาเสริมหรือว่า skill ต่างๆนานาที่อาจจะมาทดแทนทำให้ตรงนั้นได้ผมนะซึ่งเกะก็มี skill ในส่วนของการจัดการศัตรูที่หน้ายัน หรือว่าในการเข้าบ้านในได้ด้วยตัวของ skill Limit Break นะก็ต้องเรียกได้ว่ามันก็สูสีกันสำหรับโบรูโตะกับซาสึเกะสิ่งที่โบรูโตะมีดีกว่าเกะเพียงอย่างเดียวคือการเข้าบ้านในของโบมันอาจจะมีดีกรีดีกว่านะครับก็คือตัวของโบเนี่ยสามารถฆ่าตัวบ้านในได้ก่อนนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบจริงๆแล้วซาสึเกะรอบนี้ครับผมไม่จำเป็นต้องแหกบ้านเลยด้วยซ้ำทุก skill ของเกะที่ดีคิดมาบวกกันกับตัวของอันเก่าเนาะเกะสามารถที่จะทำการฆ่าศัตรูได้ง่ายๆ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้อง แหกบ้านเลยด้วยซ้ำนะครับผมสเกะนะครับถ้าเกิดให้จัดรูปแบบ skill นะเกะมี buff วิ่งอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องเอาวิ่งอันเก่ามาเสริมเนาะ ตัวของใบตัวของช็อตมีหมดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคือเกะก็เอาเป็น skill warp เล่นก็ได้นะถ้าเกิดใครอยากจะเล่นแบบว่า warp เนาะไม่ปลดกับดักเนาะแต่ความจริงแล้วคือ skill ใหม่มันมีปลดกับดักอยู่แล้วไงเกะก็เลยเล่นแบบชิวๆเลย ถ้าเกิดคุณอยากได้แบบ damage สุดๆนะครับผมคุณกด skill ดูดแล้วก็ทำการพ่นมังกรไฟ หรือไม่ก็คือใช้เป็นไฟดำเนาะถ้าเกิดในกรณีเข้าบ้านในก็ใช้เป็นไฟดำก็ได้นะผมก็คือเกะเดินปลดกับดักไปเรื่อยๆผมทำการเคลียร์ยันทั้งหมดเวลาเข้าบ้านในก็ทำการกด skill อมตะก่อนที่ limit break หนึ่งที แล้วก็ทำการกด skill ไฟดำหรือไม่ก็คือคุณทำการกด skill limit break นี่แหละครับผมเข้าบ้านในคุณจะเป็นอมตะอยู่ตอนที่กด หลังจากนั้นเสร็จคุณก็ค่อยกดทำการกด ulti หรือกด skill อื่นทำให้คุณเป็นอมตะก็ได้ มันก็จะต่อเนื่อง skill buff effect ที่เป็นอมตะได้แบบต่อเนื่องเหมือนกันกับโบรูโตะหรือเหมือนกับโมโมชิกิด้วยซ้ำนะผมก็คือเกะถ้าเกิดว่าไม่แหกบ้านก็สามารถสู้กับโบรูโตะกับโมโมชิกิได้แบบสบายเลย เอาจริงๆครับสำหรับโบรูโตะและไอสำหรับตัวของเกะแล้วก็ตัวของนารูโตะที่ re-kit มารอบนี้เรียกได้ว่าดีกว่าโมโมชิกิแบบกินขาดครับผมเพราะว่าตัวของโมโมชิกิครับข้อเสียคือแอนิเมชันค่อนข้างนานครับผม buff effect อมตะนานดีจริง แต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเอามาใช้งานจริงๆโมโมชิกิมันไม่ได้เรื่องขนาดนั้น โมโมชิกิมันเด่นในด้านของการกันบ้าน ถ้าวัดที่การกันบ้านแล้วผมคิดว่าในหมู่ของทั้ง 4 ตัวละครนี้นะผมโมโมชิกิกันบ้านดีที่สุดแล้วนะผมรวมกับรุ่น 7 ด้วยเป็น 2 ตัว แต่ก็คิดว่าโมโมชิกิก็ยังดีกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของการดันบ้าน ถ้าเกิดคุณจะได้ตัวละครในการไปเล่นทำ damage หรือว่าเป็นในส่วนตัวตัวละครนำหรือว่าตัวละครโซโล่ก็ซาสึเกะบูรุโตะแล้วก็รุ่น 7 จะเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์มากกว่า ถ้าเกิดวัดกันที่แบบว่าภายนอกทั้งหมดนะครับผมโดยรวมแล้วทั้งการกันบ้านและการดันบ้านนะครับผมตัวของเกะกับตัวของซาสึเกะเนี่ย re-kit มารอบนี้ดีกว่าโมชิกิมากที่เป็นตัวใหม่นะครับผมก็น่าเสียดายที่เป็นตัวใหม่ แต่ว่าทำไมตัวเก่า re-kit มันดีกว่าวะ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับผมก็ต้องว่ากันไปอีกทีหนึ่งเนาะถ้าเกิดวัดด้วยการใช้งานทั้งหมดแล้วโมโมชิกิถือว่ายังด้อยกว่ารุ่น 7 กับเกะอยู่นะครับผมส่วนตัวของโบรุโตะนะครับผมดีกรีดีเท่ากันนะโบรุโตะกับรุ่น 7 มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับผมรุ่น 7 ก็จะดีในส่วนตัวของ skill ในการเล่นนะครับผมโบรุโตะจะดีในส่วนของตัว ulti กับ limit break นะครับผมก็มีข้อดีข้อเสียคนละข้อนะครับผมก็ถือว่าเจ้าๆกันไป ถ้าเกิดเทียบแล้วตัวที่ดีสุดในดีกรี2รอบนี้ไอของรอบนี้ทาง part 1กับ part 2ก็คือโบรุโตะกับรุ่น 7 คือคู่ที่ดีที่สุดนะครับผมส่วนถ้าเกิดวัดที่ skill การเคลียร์บ้านนอกผมยกให้เกะดีที่สุดนะผมดีกว่าโบรุโตะด้วยซ้ำนะครับผมคือเคลียร์ดีมากนะครับผมตัวของ limit break เนี่ยเทียบกับ skill 4ดาวของเกะแล้วคือแพ้4ดาวเกะด้วยซ้ำนะครับผมอันนี้จริงๆนะเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้สำหรับตัวของรีวิวเกะเนาะนะครับผมก็พิจารณากันดู เดี๋ยวรอดูคลิปสรุปตัวเต็มว่าตัวของโตเกะโบรุโตะแล้วก็โมชิกิตัวไหนจะดีกว่านะครับผมหรือว่าแนะนำตัวไหนเนาะสำหรับครั้งนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเกิดอยากจะเล่นนะครับผมก็เอาถ้าอยากได้ damage แบบสุดๆนะก็เอาเป็นตัวของ skill ไฟมังกรไป หรือถ้าเกิดอยากได้เข้าบ้านในแบบชัวร์ๆก็กด skill เพลิงดำนะครับผมแต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำก็คือเอา skill ใหม่มา 2 อัน skill warp เป็นตัวเสริมนะครับผมแล้วก็ ulti ใช้เป็นอันใหม่หรืออันเก่าก็ได้ทั้งคู่ แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบชัวร์ๆมีตายเกิดก็อันใหม่โอเค ถ้าเกิดมีตรงไหนสงสัยหรืออยากสอบถามก็ทิ้งไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้สำหรับ Sasuke Wandering Ninja มีประมาณนี้จะไม่คิวโดหน้าและไลฟ์ซีนไปเซลนะครับบ๊ายบาย